มันเป็นวิบาก ทั้งสองอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งการทำหน้าที่ของสามีและภรรยาก็ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยท่านปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ไม่ได้เลยนะถูกต้องโทษก็ไม่ได้เลยท่านเข้าใจผิดอันนั้นมันเป็นกิเลส มันเป็น สิ่งที่ท่านไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจแล้วก็เอานำธรรมพระองค์เข้ามาปุ๊บมาแปะเปื้อน มันจะกลายเป็นกล่าวร้ายพระธรรม หรือว่าทำให้พระธรรมเนี่ยหมองหม่น นะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของพระผู้ทรงศีล227อันนั้นน่ะใช่ แต่ตอนนี้ท่านคือฆราวาส ท่านคือฆราวาสคือผู้หาเช้ากินค่ำเป็นอุบาสกอุบาสิกา เพราะนั้นจะต้องทำให้ถูกต้องนะครับ สิ่งที่มันจะต้องอยู่กับโลกธรรม8ก็คือมันต้องอยู่ แต่เมื่อท่านบรรลุสูงสุดท่านก็ยิ่งอยู่สบายใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ต้องทำใจ เพราะทุกอย่างเนี่ยท่านจะไปปกป้องขอบเขตในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ได้ เดี๋ยวถ้าตรงนั้นเตลิดแล้วมันยิ่งไปกันใหญ่ ใช่ไหมเหมือนปล่อยเสือเข้าป่าเลยนะ ไม่ได้
ใช่เจ้าค่ะ
<laughs> อันตรายอันตรายก็ท่านก็เข้าใจนะครับ ท่านก็ไปดำเนินการของท่าน นะครับ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ แล้วธรรมของท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ค่ะธรรมของข้าพเจ้าที่ ข้าพเจ้า ต้องไป ท่องพระสูตรเจ้าค่ะก็ได้สองพระสูตรแล้วเจ้าค่ะ พระสูตรได้อนุบุพพานิโรธ สูตร กับ วิโมกขสูตรเจ้าค่ะ แต่ก่อนจะได้วิโมกขสูตรก็ คือสมาธิ ยังไม่ได้เข้าระบบก็ต้องทำสมาธิก่อน
สาธุ
แล้วก็มา ท่องพระสูตรรอไว้ <chuckles> ยังไม่ได้ท่องสมาธิ ก็ต้องให้ทราบชัดรู้ชัดแต่บางที
ธุ
ในสมาธิก็ เพิ่งได้วันอาทิตย์เจ้าค่ะ
สาธุ
จะมีอาการที่ว่าเหมือน คือทราบชัดรู้ชัดตั้งแต่แรกแล้วก็ สมาธิจะเหมือน ที่บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วเจ้าค่ะที่เข้าไป พอขณะลืมตามาก็ยังสมาธิตั้งอยู่แล้วก
สาธุ
็ใน ก่อนที่จะลืมตาก็คือ จะมีร่างกายแบบ มีการนิดๆคือคลานลงแล้วก็ขึ้นมาอีกแล้วเขาก็ลงอยู่หลายรอบค่ะ
สาธุ
แล้วก็พอลืมตาออกมาเขาก็ ตั้งมั่นอยู่แบบนั้นเจ้าค่ะ
สัมปชัญญะแข็งแรงมากนะท่านอาจารย์ นะเมื่อเข้าถึงธรรมแล้ว แข็งแกร่งมาก ก็ดีนะทำต่อไปนะ
เจ้าสาธุ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทุกอย่างก็เดินไปสู่ความดับหมด ยึดไม่ได้เลย แต่ว่าเราต้อง เดินเข้าไปให้ถูกต้องแล้วก็ทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ที่เป็นระบบความไม่มีที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับ อะไรที่ไม่มีนั่นแหละมี นั้นเราต้องเข้าไปสู่ตรงนั้นอะไรที่ไม่มี นั่นแหละมี ต้องอยู่กับสิ่งที่เขาไม่มีนี่แหละ
เจ้าค่ะ
นะครับ
ไม่ใช่ของเรา
ใช่แต่มันไม่ใช่ของเรา แต่มันมีในโลกธรรมแปดของเรา
เจ้าค่ะ
แต่เราอยู่ที่เราไม่มี
ข้าพเจ้าก็เหลือพระสูตรอีกแล้วก็ ก่อนจะเข้า เปิดประตูอมฤตธรรมก็ต้องเดินสมาธิ สู่วิมุตติญาณทัศนะ
สาธุ
อันนั้นลงสาธุเจ้าค่ะ
สร้างความเพียรต่อไปเนาะ
เจ้าค่ะ
ท่านอาจารย์ก็ไม่นานหรอกเพราะว่าท่านอาจารย์มีพื้นอยู่แล้วก็เข้าใจในธรรม ช่วงนี้ก็ ทางเหนื่อยนิดนึง แล้วการที่อยู่ปัจจุบันแล้วมีอะไรดีขึ้นบ้างเท่าที่เปรียบเทียบ ระหว่างของเก่ากับของใหม่
ของเก่ากับ ใบตอง ก็ ข้าพเจ้า จะมีความทราบ ชัด ละเอียดมากขึ้นเจ้าค่ะ แบบ ก็ความอัศจรรย์ในจิตก็เกิดตลอดอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไปตาม
สาธุ
ละเอียดขึ้น แล้วก็ระหว่างวัน ก็มาพิจารณาได้ ก็ต้องเพ่งแบบพระองค์เหมือนผู้ที่ปฏิบัติทั่วไป
สาธุ
เหมือนทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
เพ่งในความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะ
นะเพราะฉะนั้นธรรมของพระองค์เนี่ยเราจึง
ก็
ไปกล่าวกับปุถุชนไม่ได้จริงๆนะครับเขาจะไม่เข้าใจนะครับแม้แต่ ผู้ที่เดินทางมาไม่ถึงไปกล่าวไปพูดเขาก็ไม่เข้าใจ เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้น นะครับทั้งที่เป็นพระอริยะด้วยเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าธรรมท่านไม่ถึงตรงที่อีกท่านหนึ่งเช่นพระสกทาคามีกับ พระอรหัตผล ซึ่งอยู่ระบบธรรมของที่สุดแห่งทุกเนี่ย เราจะไปกล่าวจะพูดท่านก็จะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นต้องใช้ ความสัมพันธ์ในฉันสามีภรรยาเท่านั้น แล้วก็จะมีธรรมเข้ามาแทรกได้นิดหน่อย แล้วก็อธิบายให้เห็นโทษเฉยๆนะครับ
เจ้าค่ะ
สิ่งที่อยู่ชี้ให้เห็นโทษ แล้วก็พยายามให้สัมผัสสะเท่านั้นเองเดินมาวิธีหนึ่งองค์ธรรมหรือสี่องค์ธรรมก็อยู่ที่แต่ละท่าน ซึ่งตรงเนี้ยก็ถ้าใครยังเดินมรรคเขาก็ต้องสี่องค์ธรรม แต่ถ้าใครยังไม่ได้เดินมรรคแล้วก็หนึ่งองค์ธรรมก็ไม่เป็นไร เพียงหล่อเลี้ยงไว้
เจ้าค่ะ
นะครับ เพื่อให้ ไม่เตลิด นะครับ โดยความเป็นจริงก็ สามารถ ทำให้สงบได้เมื่อเดินมรรคต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเดินมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมนี่แหละ ก็ท่านอาจารย์ทั้งหลายก็บรรลุกันมาทั้งนั้นหนึ่งองค์ธรรม
เจ้าค่ะหนึ่งองค์ธรรม
นะครับเพียงแต่ว่า มรรควิธีสี่องค์ธรรมก็เป็นอะไรที่ละเอียดเพิ่มขึ้น นะครับ
ประณีต
ละเอียดประณีตทำให้ท่านสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายได้ เร็ว รวบรวมเข้าทั้งหมดปุ๊บเดียว นะครับ เวลาปฏิบัติก็เหมือนยากแต่เวลาทำจริงๆก็ง่าย ถ้าทำได้แล้วนะ
ใช่
ถ้าทำไม่ได้ก็จะยากหน่อย
ใช่เจ้าค่ะ <chuckles> ก็ต้อง อยู่ในกรอบ อยู่ในอริยสัจสี่
ใช่อยู่ในกรอบทั้งหมดเลยครับ
อริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็สำรวมจิต
ครับ
เท่านี้เจ้าค่ะ
รู้ เพราะฉะนั้นจะ ไปทำตัวแบบปุถุชนก็ไม่ได้เนาะ
เจ้าค่ะ
ปุถุชนก็มีแต่สนุกเฮฮาต้นเตฮาแต่ถ้าคนผู้ที่บรรลุแล้วก็สามารถโดย ปุถุชนหรือคนที่ยังไม่ถึงก็ยังงงๆทำได้ไงอะไรทำไมไปอยู่อย่างนั้นได้ทำไมทำอย่างนั้นได้ ก็จะมีทำไมทำไมทำไม
ใช่เจ้าค่ะ
<chuckles> เพราะเขาไม่เข้าใจไงก็จึงมีทำไมทำไม
ทำไมแล้วก็จะกลายเป็นเพ่ง
ใช่ เพ่งโทษ
โทษ <chuckles>
ก็จะกลายเป็นปรามาสแล้ว
เจ้าค่ะ
เพราะเขาไม่เข้าใจนะทั้งที่การอยู่ร่วมกันเหมือนกับท่านอาจารย์เนี่ย คนทั่วไปจะรู้เหรอว่าท่านอาจารย์ มีสภาวะอยู่ข้างใน หรือเรา
ไม่กระเพื่อม <chuckles>
ใช่ไหม ใครจะด่าก็จะว่า <chuckles> ไปเขาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเรา ใช่ไหม ตรงนั้นนะกรรมไปทำโทษเขาแล้วนะเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย
สำเร็จไปแล้ว
สำเร็จด้วยกรรมแล้ว กรรมรับไปหมดแล้วใช่ไหมราคะโทสะโมหะเข้าไปหาเขาหมดแล้ว
พอ รู้ไม่เท่าทันอารมณ์จิต
ใช่
เป็นก็โดนเขาลากไป
ถูกต้อง
โดนเขา
นะครับ
ขย่ม <chuckles>
เขาไม่รู้ไงไม่เข้าใจ
ใช่
นั่นแหละเราบอกว่าถึงบอกว่าท่านผู้ปฏิบัติไม่ต้องไปทำอะไรเลยเขาจะทำอะไรก็อนุโมทนาให้เขาอย่างเดียว ใช่ไหม เดี๋ยวกรรมทำโทษเขาอยู่แล้วมันสำเร็จด้วยจิต
เจ้าค่ะ
แม้ไม่ต้องไปให้ตายเลยให้ชิบหายให้อยู่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เจ้าค่ะก็มีแต่แผ่เมตตาให้พระเจ้าแผ่เมตตา
กรรมก็ทำโทษเขาแล้วใช่แผ่เมตตาเขาไป นะครับเพื่อให้จากหนักเป็นเบา
เจ้าค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ไปแช่งเขาเยอะโอ้โหมันปาก
ไม่ได้เจ้า
ยุ่งเลยนะไม่ได้นะครับ ท่านอาจารย์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ แต่อย่างกับในจิตข้าพเจ้าก็ไม่ ก็รู้ขึ้นมาแต่ว่า มีความละเอียดมากขึ้น
อืม
แต่คือการกล่าวก็ยังบางทีก็ยังกล่าวไม่ถูก ก็ ตรงนี้ก็ทำไปก่อน
แต่ท่านอาจารย์ก็ทำไหลไปสู่ธรรมได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ทำจะไหลดีขึ้น ก่อนก็จะติดโน่นติดนี่นะ
ไม่เข้าใจในจิตเมื่อก่อนยัง เข้าใจแต่ที่ท่านอาจารย์กล่าวก็ ทำตามแต่ว่าพอได้สภาวะเขาก็จะเข้าใจไปข้างใน แล้วก็จะเชื่อมได้นะเจ้าค่ะ
นั้นตอนนี้ก็เป็นตอนที่เดินมรรคแล้วก็มีพระสูตรอ่านพระสูตรอ่านพระสูตรแล้วก็ฟังคลิปก็จะทำก็จะไหลไป
ข้าพเจ้า
พอเข้าใจปุ๊บก็จะไปเองเพราะว่าอะไรเพราะ ผู้วิมุตติท่านวิมุตติเป็นผู้ทำทั้งหมดเรา ผู้ ปฏิบัติผู้มีความเพียรไม่ได้ทำอะไร เพียงแต่ช่วยไปเฉยๆทำความเพียรก็เหมือนทำหน้าที่ไป
ทำตามหน้าที่
นะครับท่านวิมุตติเป็นผู้กล่าวทั้งหมด บอกว่า ภาษาที่เราพูดชาวบ้านไงไม่ต้องเสือกเรื่องของเขา เพราะเขาทำเขาเองหมด ไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย เรามีหน้าที่เดินมรรคแล้วก็อยู่ที่ เสาเพื่อนเสาหลัก ที่ปลายจมูกเท่านั้นเอง
เมื่อวันอาทิตย์ข้าพเจ้าก็ทำไปตามหน้าที่ก็ ฌานเขาก็ขึ้น แล้วเขาก็ลง
อืม
ข้าพเจ้าก็ไม่พะวงว่าเขาจะลงไปไหนอะไรเขาก็ ข้าพเจ้าก็กำหนด มรรควิธีเขาก็ขึ้นแล้วเขาก็ ลงมาแต่ตอนลงจะรู้ว่าตัวจะแบบ นิดๆเหมือนแบบลงมา
อืม
2-3 คานอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วข้าพเจ้าก็บริกรรมต่อไม่ได้ไปอยากไม่ได้ไปอะไร เขาก็
มหัศจรรย์ไหม
<laughs>
<laughs> เคยเสพไหมแบบนี้เคยเสพไหม
อัศจรรย์ ก็ตั้งแต่ที่บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธก็ตอนที่ท่านอาจารย์บอกให้ออกเลยก็ตอนนั้นทีนึงแล้วก็ตอนนี้
อืม
แล้วก็เมื่อคืนวันอาทิตย์ เท่านั้นเจ้าค่ะ
อืม
2 รอบ ในสมาธินะเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะนั้น
แต่ตรงนี้คือ
ก็ไม่เป็นไรถ้าท่านวิมุตติท่านยังอยู่ท่านต้องการให้เราสื่อ คือท่านต้องการสื่อให้เราเราก็ปล่อยท่าน แล้วถ้ามีท่านวิมุตติอยู่จะไม่เป็นไร เพราะมันไม่ได้ปนในความอยากเพราะว่าเราบรรลุมาแล้วท่านตัวท่านอาจารย์บรรลุมาแล้วเนี่ย ความอยากตรงนี้อะไรต่างๆมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นท่านวิมุตติจะเข้ามาทำภารกิจ ทำในสิ่งที่ท่านยังทำไม่จบ
ยังไม่จบจ้ะ
ใช่ท่านก็จะมาตามของท่านก็ต้องปล่อยท่าน นะครับเราก็เป็นผู้มีความเพียรตามไปเฉยๆแต่อย่าไปใส่ตัวตนอย่างเดียว
เติม ใช่จ้ะเพราะข้าพเจ้ามาเก็บก็ข้าพเจ้าก็ ที่ยังไม่เต็มนะคะ ที่ยังไม่บริบูรณ์ก็ให้บริบูรณ์
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ไปมอง คือ
สาธุ
ท่านนิมนต์ก็ทำหน้าที่ ข้าพเจ้าก็ <chuckles> แปลกจ้ะ
แปลกไหมแปลกไหม
แปลกเหมือนหาไม่
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> อึ้งไหมพอเข้าไปดูแล้วงงไหมอะไรเป็นไปได้ไง <chuckles>
ก็มีอยู่วันหนึ่งข้าพเจ้าแบบ ก็ที่บอกท่านอาจารย์ว่าตัวชอบงอเจ้าค่ะ
อืม
คือพอเขาเข้าสมาธิได้แบบข้าพเจ้าตั้งจิต เขาตรงขึ้นมาเลยเจ้าค่ะ แล้วก็แบบ
ตรงพระสูตรไงพระสูตรก็ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ มีกายสังขาร
ใช่ไหม ทำกายอย่างนะครับทำจิตทางการนะครับ
ระงับจิตสังขาร
มีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้เพราะนั้นเขาจะเข้าตามระบบหมดเลยแล้วก็พระสูตรนี้เป็นพระสูตรต้นจนถึงท่านถึงวิมุตติกันเลยอ่ะ
เจ้าค่ะ ใช่จ้ะ เจ้าค่ะ
เห็นไหมมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออก
เขา แล้วก็เจ้าค่ะ ตรงพระสูตร
เพราะอะไรเพราะเขาเข้าในสติปัฏฐานสี่หมดเลยนะเขาเข้าปั๊บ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 เขาเข้าไปเลย ถ้ามีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกนั่นคือสติปัฏฐานสี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกนี่พระองค์ให้อำนวยพรไว้แล้ว ใช้ระบบนี้เลยแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาก็จะเข้าไปได้หมด
เจ้าค่ะ
ครับแต่ต้องใช้เวลา นะครับในสติปัฏฐานสี่
สาธุ